ทุกคนวันนี้มีเรื่องจะมาเมาเว้ย ซึ่งล่าสุดแฟนดิฉันได้ทักดิฉันว่าเดี๋ยวนี้มีแต่พี่เกรทนะ แล้วฉันก็บอกว่ามันดูออกขนาดนั้นเลยเหรอแบบ แล้วเขามีทักอีกนะว่าเออเดี๋ยวนี้หนุ่มเกาหลีเธอหายไปไหนอะเดี๋ยวนี้เธอมีแต่อะไรอะไรก็พี่เกรทหน้าจอก็พี่เกรทดูพี่เกรททั้งวันตั้งแต่กลับมาคือดูพี่เกรทดูแลยิ้มดูแลขำดูแล้วเขินดูแล้วหัวเราะแล้วฉันก็บอกว่าฉันเป็นขนาดนั้นเลยเหรอ ฉันเป็นหนักขนาดนั้นเลยเหรอ มันใช่เหรอ มันใช่เหรอ เธอในขณะที่เมนของฉัน ฉันไปนั่งบอกเขาว่าพี่เกรทคะ หนูเป็นเมนพี่นะคะ หนูปักเมนเป็นพี่ หนูเป็นเมนพี่นะคะ พี่เกรทบอกจริงเหรอ แต่คุณเป็นมัมหมี่น้องอินนะ คือแบบ feel แบบพี่เกรทคือไม่เชื่อว่าเราเป็นเมนเขานึกออกปะในขณะที่กูดูคลั่งรักเขามาก แต่คือแบบในสายตาคนอื่นเราดูคลั่งรักเขามากนึกออกปะคุณเกรทสพล แต่ว่าในสายตาพี่เกรทก็คือพี่เกรทเชื่อเถอะ เชื่อหนูเถอะ หรือยังไง หรือทุกคนมีความคิดเห็นว่ายังไง คอมเมนต์มาหน่อยว่าช่วงนี้ฉันคลั่งรักคุณเกรทสพลอัศวมั่นคงหนักมากจริงไหม จริงเหรอ ฉันไม่ จริงเหรอ ป้า จริงเหรอ เอ้ยแต่มันหรือมันจริงวะ ไม่จริงหรอกจริง แต่คือแบบคิดถึงเขาร้องไห้นะเว้ย คิดถึงเขากลับมาจากงานทรายคิดถึงเขาร้องไห้ โทรไปบอกเพื่อน ไม่ไหวแล้ว บอกเพื่อนโทรไปบอกเพื่อนพิมพ์ข้อความไปส่งไปหาเพื่อนมึงแกฉันคิดถึงพี่เกรทฉันคิดถึงจนจะร้องไห้มันแปลกไหมฉันบ้าไปแล้วหรือเปล่าอย่างเงี้ยแบบนี้เขาเรียกคลั่งรักไหมไม่รู้อะคลั่งรักหรือเปล่า พี่เกรทถ้าผ่านมาเจอคลิปนี้ก็คือ หนูน่าจะคลั่งรักพี่แหละ แบบโคตรรักพี่เกรทเลยอะเชื่อหนูเถอะว่าหนูเป็นเมนพี่จริงๆไม่กระบี่คนนี้เป็นเมนเกรทสพลอัศวมั่นคง อยากจะใช้นามสกุลเดียวกับพี่เกรทแต่ถ้าเกิดว่าไม่เป็นการรบกวนลำบากมาก อยากจะเป็นคนในชีวิตพี่เกรทก็คือขอสมัครเป็นแฟนของจีโร่ได้ไหม ขอสมัครเป็นแฟน ถ้าเป็นแฟนพี่เกรทมันยากมาก เพราะคิวศูนย์เขาไม่ขยับ เพราะคิวศูนย์เขาไม่ขยับ เราขอสมัครเป็นแฟนจีโร่แทนได้ไหม ให้กันได้ไหม